ประเทศไทยสำนักงานอุทัยธานี ท่านผอ.สุชารัตน์ แสงอรุณนะคะปีนี้ทางททท.มีโปรอะไรบ้างคะคราวที่แล้วมีโปรเยอะเลยนะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะผู้ขึ้นร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะคะแล้วก็สื่อมวลชนนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะสำหรับในจังหวัดอุทัยธานีค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรามีต้นทุนทรัพยากรธรรมชาตินะคะมีต้นทุนทางวัฒนธรรมนะคะสิ่งนี้นะคะเป็นทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่ดีอย่างหนึ่งเลยของจังหวัดอุทัยธานีนะคะฉะนั้นจะได้เห็นได้ว่าในปีพ.ศ. 2563 นะคะตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดอุทัยธานีค่ะเรียนท่านรองคะตั้งแต่เดือนมกราจนถึงพฤศจิกายนนะคะททท.เองเราเก็บตัวเลขแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ 870,000 คนนะคะซึ่งเราเหลือเดือนธันวาอีก1เดือนซึ่งคาดว่าเราเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 100,000 สำหรับเดือนธันวานะคะเราคาดว่าปีนี้ในปีนี้ก็น่าจะได้ 100,000 นะคะนักท่องเที่ยวคิดว่าแนวโน้มน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีสถานการณ์โควิดหายไปประมาณ3เดือนที่มีเดือนเมษาค่ะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์เลยนะคะแล้วเริ่มมีตัวเลขโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเดือนพฤศจิกาเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะพอมาถึงเดือนกรกฎาค่ะตัวเลขนักท่องเที่ยวของเรานะคะจากเดิมที่มันมีเติบโตในระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วกับเดือนกรกฎาคมของปีที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวเลขท่องเที่ยวเราโตมากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีโควิดแน่นอนค่ะปีนี้นักท่องเที่ยวเราเกินล้านแน่ค่ะเพราะปีที่แล้วเนี่ย 990,000 กว่าคนแล้วนะคะแต่ปีนี้เราหายไป3เดือนนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวของเราค่ะปัจจุบันนี้นะคะ11 เดือนที่ผ่านมามีรายได้ทางการท่องเที่ยวที่ตกถึงชุมชนนะคะท้องถิ่นเนี่ยประมาณ 1,500 ล้านค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขด้านการท่องเที่ยวสิ่งหนึ่งนะคะที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดอุทัยธานีเป็นอย่างดีนะคะ แต่ถึงกระนั้นนะคะก็คือหลังจากที่มีการปลดล็อกนะคะหรือผ่อนคลายเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นแสดงได้เห็นว่าจังหวัดอุทัยธานีเริ่มเป็นจุดหมายปลายทางเรื่องการท่องเที่ยวบ้างแล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวในระยะใกล้นะคะ นักท่องเที่ยวมีเวลาสั้นสามารถเดินทางมาจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีได้นะคะมาสัมผัสวิถีชีวิตมา ลิ้มลองอาหารอร่อยนะคะของจังหวัดอุทัยธานีนะคะมีระยะเวลาสั้นๆก็มาท่องเที่ยวได้แล้วนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะที่บอกว่าอุทัยธานีเป็นจุดหมายปลายทางก็จริงแต่เป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดเท่านั้นเองนะคะตัวเลขของนักท่องเที่ยวของเรา ในช่วงวันธรรมดานะคะยังน้อยอยู่นะคะยังไม่มากนักด้วยเหตุนี้ค่ะททท.สำนักงานอุทัยธานีเองนะคะเราก็เลยจัดโครงการขึ้นมานะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งหมด4โครงการนะคะตลอดทั้งปีเลยค่ะแม้กระทั่งโครงการวันธรรมดาน่าเที่ยวนะคะวันธรรมดาน่าเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะคะโครงการกาลครั้งหนึ่งคิดถึงอุทัยธานีนะคะแล้วก็มีโครงการ ผ้าทออุทัยใส่ได้ทุกเจนนะคะแล้วก็มีอีกโครงการหนึ่งนะคะเป็นโครงการ Road Trip นะคะ Season of North นะคะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เรานำเสนอเรื่องของสายหมอกดอกไม้และสายฝนนะคะสำหรับอุทัยธานีแน่นอนค่ะเราก็นำเสนอเรื่องของสายดอกไม้นะคะ สำหรับโครงการนี้มีรายละเอียดย่อยๆนิดนึงค่ะอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะ เราเองเนี่ยททท.เองเราร่วมกับพันธมิตรหลายๆหน่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะที่สามารถเข้าร่วมโครงการกับเราได้นะคะโดยเฉพาะโครงการวันธรรมดานะคะททท.เองเนี่ยเราร่วมกับโรงแรมและร้านอาหารนะคะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักโรงแรมในจังหวัดอุทัยธานีนะคะตลอดทั้งปีเลยนะคะตั้งแต่โครงการนี้เราจะเริ่มตั้งแต่1 มกราคมเป็นต้นไปนะคะคือนักท่องเที่ยวที่มาพักค้างแรมในช่วงวันธรรมดาอย่างน้อย1คืนค่ะททท.เราจะ top up ในเรื่องอาหารให้1มื้อนะคะมูลค่า300 บาทต่อท่านนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว ค่อยพูดกันทีหลังหรือว่าท่านใดอยากจะทราบข้อมูลว่ามายังไงถึงจะได้อาหารเดี๋ยวททท.ให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะและอีกสิ่งสำคัญนะคะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้ในที่จะมาเที่ยวแก่นมะกรูดในช่วงนี้นะคะอยากให้นักท่องเที่ยวมาวันธรรมดาค่ะวันเสาร์ที่คนเยอะละอยากให้มาวันธรรมดาแล้วก็มาเพิ่มการใช้จ่ายมาเพิ่มในเรื่องของห้องพักนะคะที่อยู่บนแก่นมะกรูดนะคะแล้วก็รวมถึงมาจุดลานกลางเต็นท์ต่างๆนะคะแค่นี้เองเพียงแต่ว่าถ้าททท.เนี่ยเราร่วมกับศูนย์สงเคราะห์ชาวเขานะคะศูนย์สงเคราะห์ พื้นที่สูงใช่ไหมถ้าทำจะไม่ผิดนะคะของทางนั้นนะคะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในวันธรรมดาค่ะททท.จะนำเสนอในเรื่องของกาแฟแกนมากูโดนะคะของท่านรองนะคะว่านักท่องเที่ยว มาที่นี่แล้วมาลิ้มรส กาแฟ signature ของแก่นมะกรูดนะคะที่ศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาโดยที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยจะจ่ายกาแฟแก้วนี้เพียง9 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จำกัดค่ะเพียงแต่แค่วันละ99แก้วเท่านั้นเองนะคะแต่ขอให้มาวันธรรมดานะคะ99วันแรกแก้วแรกเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่งของโครงการวันธรรมดาน่าเที่ยวนะคะซึ่ง โครงการที่2ค่ะเป็นโครงการที่ททท.ทำเนี่ยร่วมกับผู้ประกอบการแล้วททท.เองเนี่ยเราไม่สามารถทำโครงการคนเดียวได้นะคะทุกท่านเป็นพันธมิตรเราทั้งหมดนะคะดังนั้นโครงการที่2จะเป็นโครงการการละครั้งหนึ่งคิดถึงอุทัยธานีนะคะโครงการนี้นะคะเราจะนำเสนอภาพลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีเรื่องวิถีชุมชนนะคะเรื่องชนเผ่านะคะเรื่องอาหารการกินผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะรวมถึงการจัดอีเวนต์ด้วยค่ะเรากำลังจะมีอีเวนต์1ครั้งนะคะเดี๋ยว จำนวนวันที่เราจะจัดเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นวันไหนนะคะแต่เราพยายามกระจายเรื่องของอีเวนต์ให้สม่ำเสมอตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนโครงการถัดมาค่ะโครงการผ้าทออุทัยใส่ได้ทุกเจนนะคะคนบอกว่าคนผ้าทออุทัยนะคะหรือผ้าไทยเนี่ยส่วนใหญ่คนสูงอายุเท่านั้นถึงจะใส่นะคะปัจจุบันนี้ผ้าทออุทัยใส่ได้ทุกเจนแล้วนะคะน้องๆที่ยืนข้างหลังเรานี้ก็เป็นน้องๆที่สามารถเอาผ้าทออุทัยไปใส่ได้นะคะหรือพี่อุที่นั่งอยู่นะคะพี่อุนี่เป็นพรีเซนเตอร์อย่างดีเลยนะคะของจังหวัดอุทัยธานีในเรื่องของการใส่ผ้าทอนะคะซึ่งใส่แล้วดูมีราศีราสง่ามากนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็โครงการที่3ค่ะเป็นโครงการ Road Trip ที่บอกว่า Season of North นะคะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ททท.เป็นโครงการนำร่องในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวเส้นใหม่ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มภาคเหนือตอนล่างกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งทางททท.สำนักงานอุทัยธานีเนี่ยเราจัดกิจกรรมไปแล้ว1ครั้งนะคะเป็นการจัดคาราวานท่องเที่ยวนะคะโดยเริ่มต้นจากจังหวัดอุทัยธานีนี่แหละค่ะแต่คนที่มาจากกรุงเทพนะคะเรามาเริ่มต้นที่อุทัยธานีช่วง8โมงเช้าก็จริงนะคะคนที่มาจากกรุงเทพค่ะมาพักค้างแรมจังหวัดอุทัยธานีแล้ว1คืนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะออกเดินทางโดยใช้เส้น ผ่านอำเภอลานสักนะคะผ่านห้วยขาแข้งนะคะไปอำเภอปางศิลาทองนะคะแล้วก็เข้ากำแพงเพชรแล้วก็จุดหมายปลายทางก็คือที่จังหวัดสุโขทัยนะคะอันนี้เราจัดไปแล้วเมื่อวันที่ 27 28 29 พฤศจิกาที่ผ่านมาซึ่งได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีมากนะคะเพราะเป็นเส้นทางใหม่ที่โดยปกติคนจัดก็จะจัดแต่เส้นที่เป็นเส้นทางหลักนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางรองนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นการสร้างกระแสการนำร่องที่ดีทางเส้นทางหนึ่งนะคะนอกจากเราจัดไปหาเขาแล้วค่ะ เราจะได้รับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มนี้กลับเข้ามาด้วยจากจังหวัดสุโขทัยนะคะททท.สุโขทัยก็จะนำคาราวานท่องเที่ยวเดินทางเส้นทางเดียวกันเลยค่ะนำนักท่องเที่ยวจากโซนนู้นเข้ามาพื้นที่เรานะคะซึ่ง มาหาเราเนี่ยนอกจากจะมาเที่ยวตามเส้นทางแล้วค่ะเขาขึ้นมาที่แก่นมะกรูดด้วยนะคะเป็นเส้นทางสายดอกไม้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้ามาวันที่ 19-20 ธันวาคมนี้นะคะก็ฝากด้วยทางอบจ.ช่วยดูแลด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคาราวานรถยนต์ค่ะน่าจะอยู่ประมาณสัก20 คันขึ้นไปนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่ททท.จะทำขึ้นตลอดทั้งปีนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในส่วนของททท.เองค่ะ เราจัดเองแล้วเราเองก็ต้องสนับสนุนกับหน่วยงานอื่นด้วยนะคะหน่วยงานต่างๆที่สามารถของงบประมาณททท.ได้แต่ว่าอาจจะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ การดึงคนด้วยนะคะอย่างการจัดกิจกรรมบางกิจกรรมถามว่าจัดได้ไหมแต่ว่า กลุ่มเป้าหมายเป็นใครเราททท.เองเราก็ต้องมีตัวชี้วัดว่า นักท่องเที่ยวที่มาหรือคนที่มาร่วมกิจกรรมเป็นนักท่องเที่ยวมาพักค้างแรมหรือไม่นั่นคือตัวชี้วัดหนึ่งที่ททท.สามารถสนับสนุนกิจกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขัน ปั่นเสือพิชิตดอย อันนี้ททท.ก็สนับสนุนนะคะ ในส่วนของการ PR ประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของงาน ห้วยขาแข้งนะคะ งานวันมรดกโลกห้วยขาแข้งค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือโครงการ Rhythm of Life นะคะ เป็นกิจกรรมจังหวะชีวิตที่ไล่ลุงคิงคองนะคะ เป็นการรวมกลุ่มของภาคเอกชนที่อยากจะจัดกิจกรรมให้ ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดอุทัยธานีในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ นอกจากนี้เองนะคะททท.เองเราก็ยัง PR ประชาสัมพันธ์ตลอดทั้งปีค่ะ เพื่อที่จะให้กระตุ้นให้คนเดินทางเข้ามาในจังหวัดอุทัยธานีมากขึ้นนะคะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ททท.อยากจะนำเสนอและอยากให้ทุกท่านในที่นี้นำไป PR ประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องด้วยกันนะคะ เราใช้ชื่อว่า เที่ยวอุทัย Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะ ทุกท่านสามารถนำคอนเซ็ปต์นี้นะไปพูดคุย แล้วก็เชิญชวนติดแฮชแท็กต่างๆนะคะ เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาจังหวัดอุทัยธานีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในนี้ก็คือเป็นโครงการที่ททท.เราทำขึ้นตลอดทั้งปี แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์ เกิดขึ้นกลางปีมาอีก เพื่อเป็นงบสนับสนุนจากหน่วยงานหน่วยเหนือนะคะ อาจจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อยากรบกวนทุกท่านนะคะ ในเรื่องของช่วยกัน PR และประชาสัมพันธ์ เรื่องท่องเที่ยวททท.ทำเองคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีพันธมิตรที่ดี มีสื่อมวลชนนะคะ ส่วนราชการต่างๆร่วมช่วยกันในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ